เคยไหมครับ แอร์รถยนต์ไม่เย็นถ้าแอร์มีกลิ่นเหม็น มีกลิ่นอับ สวัสดีครับ ผมบังแอมนะครับ เคยกันไหมครับ รถเราแอร์ไม่เย็น มีแต่ลม หรือว่าแอร์มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นออกมา ต้องเคยเจอกันอยู่แล้วครับ แอร์ไม่เย็นส่งผลอะไร ร้อนครับ และบ้านเราด้วยเป็นเมืองร้อนด้วย การอยู่ในรถแล้วแอร์เย็นฉ่ำๆขับไปเนี่ย มีความสุขครับ สบายใจ จิตไม่ตก แต่ถ้าแอร์ไม่เย็นเนี่ยเหมือนทุกข์ทรมานมากถ้ายิ่งฝนตกด้วย ฟ้าขึ้น มันส่งความหงุดหงิดต่อผู้ขับขี่และผู้โดยสาร วิธีการดูแลถนอมแอร์เบื้องต้นง่าย ๆนะครับ พยายามอย่าใช้น้ำหอม น้ำหอมในรถที่มีแอลกอฮอล์ครับ เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะส่งผล ซึ่งจะทำให้แอร์มันตันง่าย สอง หมั่นดูแลกรองแอร์ครับ ว่ามันสกปรกไหมเอาออกมาเป่า ซึ่งมันก็มีผลนะครับทำให้แอร์เราเย็นฉ่ำสบาย สาม ไม่เปิดแอร์ทันทีหลังสตาร์ทรถ ทำยังไงครับ สมมุติเราขึ้นรถมาแล้วสตาร์ทรถ รถจอดอยู่ในที่กลางแจ้ง มีแดด ร้อนระอุ พอสตาร์ทรถแล้ว รถกระจกลง เปิดแอร์ โดยเปิดแค่พัดลมนะครับ อย่าเพิ่งเปิดคอมเพรสเซอร์ หรือว่าปุ่ม เอ ซี อะครับ กดให้มันมีไฟขึ้น อย่าเพิ่งไปกด เปิดพัดลมก่อน รถกระจกลงหน่อยนึง ไล่ความร้อนออกไปก่อน อันนี้เรียกว่าการถนอมคอมเพรสเซอร์ ถนอมแอร์รถยนต์ของเรา สี่ ปิดแอร์ก่อนถึงที่หมาย ยังไงครับ ปิดแอร์ก่อนถึงที่หมาย สมมุติว่าเราขับรถไปเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าอีกประมาณ ห้า นาทีจะถึงบ้านหรือถึงที่ทำงานถึงที่หมาย เราปิดคอมเพรสเซอร์ ตรงปุ่ม เอ ซี อะครับ กดปิด แต่พัดลมอะเปิดปกติ นึกออกไหมครับ ถ้าไม่นึกไม่ออกเดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้ดูด้านบนนะครับ ปิดคอมเพรสเซอร์ตรง เอ ซี กดปิดไฟไม่ให้ไฟสว่างก็คือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานจะทำงานแต่พัดลม พัดลมแอร์ เปิดเร่งพัดลมให้สุดงานคือเป็นการไล่ความชื้นครับ ทำแบบนี้ทุกวันและช่วยลดกลิ่นอับที่เหม็นในห้องแอร์มันจะไล่ออกมาหมดเลยครับ จะทำให้แอร์เหม็นอับน้อยลงและเป็นการถนอมแอร์ด้วยนะครับ ห้า เวลาเราลดอุณหภูมิที่อยู่ในห้องโดยสาร ยิ่งลดอุณหภูมิต่ำเนี่ย เพิ่มพัดลมแอร์ด้วย เพิ่มความแรงของลม นั่นแหละครับ จะช่วยกันถนอมแอร์ให้อยู่กับเราไปนานๆโดยไม่ต้องไปเสียค่าซ่อมเสียเปลี่ยนคอมเสียอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เราเสียตังค์ในชั่วโมงนี้นั่นครับวิธีที่ง่ายๆในการดูแลรักษาแอร์เบื้องต้น ตรวจเช็คด้วยตัวเองเบื้องต้นโดยยังไม่ต้องไปถึงมือช่างแต่มันก็มีสาเหตุหลักๆอีกหลายสาเหตุนะครับ ที่มันทำให้แอร์เราไม่เย็น คือถ้าเกิดมันเกินความสามารถการดูแลเบื้องต้นของเราไปแล้วอย่างเช่นคอมแอร์เสียท่อน้ำยาแอร์รั่ว ตู้แอร์ตัน ต่างๆพวกนี้จริงๆเราก็ตรวจสอบเองได้เบื้องต้นเฉยๆอย่างเช่นสมมุติเราจะดูท่อแอร์ท่อเย็นว่าทำไมแอร์เราไม่เย็นมันรั่วหรือเปล่าก็ลองใช้น้ำสบู่หรือแชมพูก็ได้ครับ ชุบฟองน้ำไปทาที่ท่อเปิดหน้าห้องเครื่องเสร็จ ทาที่ท่อแอร์เราจะเห็นอยู่แล้วครับออกมาจากแอร์จากคอมเพรสเซอร์ทาว่าถ้ามันมีรอยฟองอากาศขึ้นปุ๊ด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 นั่นคือรั่วทำให้แอร์เราไม่เย็นน้ำยามันดันเข้าคอมเพรสเซอร์ไม่เพียงพอนั่นแหละการตรวจสอบเบื้องต้นครับพัดลมแอร์หมุนปกติไหมมีเสียงดังไหมเวลาเปิดพัดลมนั่นก็คือการตรวจสอบเบื้องต้นเราจะได้รู้จุดที่เราจะซ่อมเราจะได้เดินไปบอกช่างเออพัดลมเสียท่อแอร์รั่วนะนั่นแหละครับนี่คือการรู้เบื้องต้นแต่บางอย่างเราซ่อมเองไม่ได้เราก็เข้าไปถึงมือช่างโดยที่เรารู้รายละเอียดที่สำคัญเลยอ่ะที่ผมเน้นคือทำอะไรก็ได้ชั่วโมงนี้ในภาวะแบบนี้ต้อง safe safe ให้มากที่สุดฝากไว้นะครับถ้าชอบหรือมีคำถามอะไรเม้นมาถามใต้ล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบทุกเม้นครับขอบคุณมากครับ